ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมครูเต้นะครับ จะมาสอนเทคนิคการ choke หรือการรัดคอให้คู่ต่อสู้หลับนะครับ การรัดคอไม่ใช่การ ตัดอากาศให้คู่ต่อสู้หายใจไม่ออก แต่เป็นการรัดเส้นเลือดใหญ่ ไม่ให้เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมอง พอเลือดไม่เลี้ยงสมองปุ๊บ มันก็จะวืบนะครับ อ่าการรัดคอการ choke ก็จะมีอยู่สองแบบหลักๆนะครับ คือหนึ่งผ่านกิกับไม่ผ่านกิ สมมุติอันนี้คือกินะครับ กิโมโนเราจะเรียกสั้นๆว่ากิ อ่าถ้าไม่ผ่านกิก็คือการ rear naked choke ถ้าอันนี้เราพูดถึงตำแหน่งที่เราอยู่ด้านหลังคู่ต่อสู้นะครับ เราจะเอามือนะสไลด์เข้าไปให้เป็นรูปตัว V คางเขาจะตรงกับศอกเรา เกร็งแขนอันนี้กับด้านนี้ให้รัดเส้นเลือดใหญ่สองข้างนะครับ มือนี้จับนี่แล้วก็เอาเข้ามาด้านหลัง เอาหน้าแนบกันเข้าหัวโขก แล้วค่อยๆรัด นะครับ ถ้าเขา tap เมื่อไหร่ tap ก็คือการยอมแพ้ ถ้าเขาตีเราเราปล่อยเขานะครับ แต่ถ้าเป็นในการต่อสู้จริง ป้องกันตัวจริงๆ สังเกตอาการถ้าเขาหมดแรง แขนเขาไม่มีแรงเมื่อไหร่นั่นคือเขาหลับแล้วต้องปล่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวอันตรายกับเขาจะติดคุกได้อ่ะส่วนการรัดแบบผ่านกิก็คือถ้าเกิดเขาการแข่งขันเวลาใส่กิหรือเวลาเราป้องกันตัวแล้วเขาใส่เสื้อเชิ้ตเสื้อคลุมเสื้อยีนอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ได้มันก็จะง่ายกว่าเดิม ให้เราเอามือนี้เปิดนะครับเปิดเสื้อเขาแล้วเอามือเนี้ยเป็นรูปนี้เห็นไหม สลัดจับที่เสื้อเห็นไหมครับแล้วลูดเข้าไปให้ติดคอ ติดคอเลยนะกำแน่นๆแล้วมือนี้จับที่สาบเสื้อข้างนี้มือนี้ดึงลงส่วนมือนี้ดึงไปด้านนี้นะครับ จับปุ๊บดึง นะอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน สี่ถึงห้า วิก็หลับนะครับ ลองไปทำดูนะครับคนที่มีคู่ซ้อมลองไปทำดู นะครับแต่ต้องดูอาการเพื่อนด้วยนะอันนี้อันนี้ผม แนะนำให้คนที่ทำคนที่จะทำอ่ะ หนึ่งต้องเป็นคนที่ได้เรียนกับครูที่เขาเขามีความรู้จริงๆนะครับ ส่วนใครจะลองไปทำไว้ป้องกันตัวก็ ก็ให้ระวังหน่อยนะครับอันนี้ก็คือการป้องกันตัวนะครับ แป๊บนึงนะ ส่วนคนที่อยู่คนเดียวนะครับอยากรู้ว่าเวลารัดแบบนี้ถูกถ้ารัดถูกวิธีแล้วจะมีอาการแบบไหนก็ให้ลองจับเสื้อดูเหมือนเดิมเลยแต่ทำกับตัวเองอันนี้ลูดมาที่คอนะไปที่ตรงนี้เลยเข้าที่หลังคอกำแน่นๆแล้วมือนี้ดึงแล้วก็มือนี้ดึงลงนะครับมือนี้ดึงไปด้านนี้ก็จะเป็นอาการอย่างนี้ อ่าเนี่ยนะครับเราก็จะรู้เลยว่าเราจะเริ่มหน้ามืดอ่า แล้วเราปล่อยนะ ตายไม่รู้นะใครจะไปฆ่าตัวตายด้วยวิธีนี้ก็ ลองดู คุยเล่นนะคุยเล่นแซวเล่นนะครับอันนี้ก็คือการโชกนะครับแบบง่ายๆแต่ต้องผ่านการฝึกฝนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย